ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ อันนี้ไอเมนู ลาบปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนลาบสูตรคนเมืองครับคนเหนือเขา ก็เดี๋ยวให้เชฟเราปรุงเลยครับ เชฟคนเดิมครับ
ทำอยู่ก็ อันนี้อยู่ตรงปุ่น
ใส่พริกเครื่องเทศนะนี่
มันมาป่ามา
พี่น้อง
พริกเปล่า
ปิ้ง
พริกลาบ
พริกเปล่าก่อนพริกเปล่าพริกลาบ
ไหน
อ๋อพริกปลาพริกปลาวะ
พริกเปล่า
หนัง
ไม่เครื่องเทศอยู่นี่
พริกเครื่องเทศ อ๋อพริกเปล่า
เนื้อก่อน
มาเพ่ก่อน
นี่เป็นน้ำซุปนะครับ
มันนำหามู
น้ำซุปต้มหัวปลา
มันนำหามู
เออน้ำหมามู
ใส่พริกก่อน
ภาพยนตร์
ใส่พริก
โก๊กเห็นน้อยกัน
เป็นอาหารเมืองครับ
ง่ายไป
เออเจ้าผ่าว่ามันได้นั่งนี่
พริก กับน้ำซุปครับน้ำซุป
เครื่องเทศ
เครื่องเทศ
มากันนะ
อ้าวผู้คำ
เครื่องเทศ คนเหนือก็ขาดเครื่องเทศได้เนาะต้องเครื่องเทศ
ไม่รู้บรรยากาศ เออต้อง
ขอช่วงมันมาเติมนะ
เป็นรัก
โอ้น่าจะ
ยังนี่
หอมขาวมก
จื้อแล้วอ่ะ
อร่อยแล้วนะเนี่ย
ยังเหรอ
หอมขาวมก
ของกินเข้าไปอ่ะ
หอมขาวหอมแดงมุกนี่เนาะ
เงี้ยหมด
มา
ตายโทรศัพท์อยู่หน้ารถพวกไหนเนี่ย
อ๋อมีอีกด้วยกันเหมือนกัน มันจะไข่ตะไคร่ด้วยเนาะ
ชูรส
เป็นมือยาวเนอะ
ผงชูรส
โอ้เพชรแต่ลูกให้แบบนี้
นิดหน่อย
นิดหน่อย ใส่ไป
เออ
นี่แต่เราเนี่ย
นิดหน่อยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวที่
<laughs>
คนไปก่อน
มีก๊อกสองอ่ะกองก่อนเดิน
หนังภาพยนตร์
เข้ากันก่อน
ความ
อ้าวโก้กินเหล้าเทียมก่อน
สำคัญก็คือว่ามันต้องมีพริกลาบเนาะ
ก็แตะฮะ
ต้องมีเครื่องเทศ
แต่จุดที่ดงอ่ะ
เครื่องเทศ
เออ
เทศคนเข้ากันก่อน
มันหันดงนะแต่มันหมา
เอาเครื่องเทศคนเข้ากันก่อน สูตรเหนือคนเมืองเขาครับ
เดี๋ยวก็
มามา
มีใส่กับใส่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมีเอามาตัวเนี้ยทำมัน
อื ม
เอาละ
ผู้ทำงาน
แล้วเอา
แล้วก็เอาเนื้อปลาครับ ที่มันเขียวๆคือว่า
ของตัวเก้าเนี่ย
ตอนไปลาบนะครับเขาจะใส่ ใบอย่างก็
เปียกไม้
เปลือกไม้เปลือกบะลิกไม้ อันนี้เป็นลาบเหนียวนะครับมันจะลาบมี ถ้าลาบคั่วมีก็จะ มีพวกกระเทียม หอมแดงหอมขาว
หากเป็นดิ้นกัน
ตะไคร่นะครับ ใส่ใบบะลิกไม้ว่ากินฝ้าเลยเนาะ ขูดมัน <laughs> ขูดเจอ ขูดเอาเปลือกมัน
เออไปหาปลาให้ลูก
สูตรเหนือลาบเหนียว
แบ่งกันหมด
เกินไงไหมกำลังเคยกิน
นี่เกินไงกำลังกินนะลองพอ
มาเคยกินเนื้อ กำลังหากิน
เย็นเนาะ ดู
ใส่เลยกะใส่ผักเลยเนาะ
กวนให้เข้ากันก่อน
ผักชีต้นหอม มาตามสูตรตามสูตรดู
เปิ้น ไอ้ทำมึง ยกเล่ากับไอ้มึงอ่ะ
วอดกากินได้เรื่อยๆ
แซ่บอ่ะ
ลาบคนเมืองครับ
มันแกนรู้
ลาบปลาตะเพียน
โอ้ยน่ากินเนาะ
พี่เลยว่ามันเอามันแกนไหวเนาะอย่า
ถ้าจริงๆถ้าบางคนชอบมีก็จะมีมาใส่ครับมีหอมแดงกระเทียมหอมขาวมีแล้วก็เอามาใส่
อ๋อมีคนจะหีบพังพรแล้วครับ
พอมันเข้า
เอาค้อนกันเลย
เกลือ
พังพรคือหนูปุ๊ก
เดี๋ยวใส่ไปรวมพริก
อ๋อเกลือมันอยู่ตรงนั้น
ทีนี้เชฟนะเขาเรียกว่าเชฟนะหรือว่ากุ๊กแต่นี่ คิดใจกันเนี่ย
เอาซ่อนมาชิม
อ้าวชิม
มา
อ้าว
เดี๋ยวจิ้มแล้ว
อ้าว
ถ้าจางก็ใส่
จากพายน
ชิมนะครับ
ความทำข้อติด
ชิมว่ามันล้ำล้ำเนาะ คาดเกลือคาดอย่างกระจิ้มพอกัน
แต่มันปั้นเข้าไป เอาแค่ใดนี่ตีกับได้เดียวมันไป อุ้ยแข็ง
คาดเกลือ
แข็งบอด
แต่น้อยแต่อร่อยกลมๆมีเครื่องกินเครื่องเทศ
อืม
อย่างนะเออมันกินเยอะเนาะ
แต่แกม้วนเนาะ
เน้นเกลือแต่จะไอ้ลาบปลาคนเมืองจะบ่ใส่น้ำปลานะครับ อาหารทางเหนือนี่จะ ถ้าเป็นลาบเนื้อลาบอะไรก็ไม่ใส่น้ำปลา มันจะขาวนะครับ ลาบเหนียวครับ ลาบเหนียวปลาตะเพียน
เดี๋ยวพอนะครับลาบแกง
ยิ่งคนแห้งข้นแห้งเหนียว
เรามือจะมาเรามือหน่อยหัวหน้าไปไหนนะทุก
เดี๋ยว
ใส่หนัง
แต่ก็ยังวันทำไมมึงเอานะ
ไม่ใส่นะ ก็ไปเรื่อยๆกันคนโต๊ะคอยจะนั่งกัน
นี่พักเอาไปกับซาเจ้า
ลองชิมอีกที
จิ้มมา
อ้าวผู้ช่วยเออกุ๊กกุ๊กกุ๊กผู้ช่วยฮะนี่ อ้าวแดกเหล้า
จริงๆมันต้องจิ้มกับข้าว จิ้มกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับ จิ้มดาบมันต้องจิ้มกับข้าวเหนียว ถ้าไปจิ้มกับจอดเนี่ยมันจะไข่ล้ำเนาะจิ้มบน
นี่ก็
จริงไปใส่ข้าวโพดด้วยเนาะ
เออใส่
เอาละ
อ้าวถึง
อร่อยเลยครับ
ขิงแล้วครับ ไปกินข้าว
เนาะรักแล้วเนาะ ครับก็ไปอันเสร็จไปทีเดี๋ยวชิมต่อเลยครับ ครับอ่ะก็มาถึงเวลาชิมครับทีนี้มานั่งชิมเลยครับ
นี่เราเอาไปให้มันแล้วมันเสียมันดูดเลย
ยอด
ไอ้ค่ายหันดี
มาเฟ่ใส่หน้าแสงอ่ะ
เมื่อมันหันกับคนละเออพวกเราพวกเราหน่อย
เอาตีหู
มันจะได้เห็นว่าบรรยากาศในการกินอาหารมันเอามันล้
เรียกว่าได้ไอ้คนเดียวกันมันเต็มเนี่ย
เลนกว้างเห็น
กินไปเริ่มต้องห่วงเลยเนอะ เขาไม่อยากแต่เขากิน
ข้าวเหนียว
เออจะไปอันน่ะ
นี่ของมือเนาะ แม็ก
มาใช่
ยัง สามี
ไปหูอยู่ข้างตอนเนี่ย
บะหมี่ครับเดี๋ยวนี้กินข้าวครับ
ใจอู้ดังๆหน่อยหูตื้อมันแล้วเดี๋ยวดิ เอ้ยเอ้ย มันวึงหวังวึงหวังวึงหวังล่ะ
ว่างว่าง
สวยๆขึ้นสวย
ป้าเอ้ยกำลังจะกิน
ยกคนอะไรวะ
ยังเอาน้ำแห้งเนาะ
เฮ้ย
เยอะเนี่ย
แห้งเหรอ
เพื่อ
มันอยู่ที่นั่นเด้อ แม่แซงคิ้วไผ่หมอ อานนท์
หัวนึง ให้ปีหน่อยผมว่า
เขานึ่งใช้หวาน
ไปเอาใบนะใบมันตาเสียว
เดี๋ยว อันนี้เอาจิ้นหมูมาห่อนึงเนี่ยนี่เอาออมเนี่ย